แต่ว่าวันนี้พยายามที่จะพูดว่าจำเป็นในทางเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเปลี่ยนการท่องเที่ยว
อือฮึ
นะสิ่งที่ผมก็อยากจะหยิบยกขึ้นมาให้เห็นเป็นประเด็น
ครับ
นะครับที่จะทำให้ต้องคิดหน่อยเนี่ยเพราะว่า จริงๆตัวเลขที่ดูตื่นเต้นที่สุดว่าจะสร้างอะไรต่างๆมากมายเนี่ย
ครับ
ขณะนี้รัฐบาลอาศัยตัวเลขจากการที่ภาคเอกชนไปศึกษา ในมุมมองของคนทำคาสิโน
อือฮึ
ว่าจะมีคนมาเล่นเท่าไหร่จะมีรายได้เท่าไหร่แล้วก็เราก็บอกเออเราจะเก็บภาษีจากตรงนั้น
แล้วเราจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ
นะครับแล้วเราก็ ประเด็นแรกที่ผมอยากจะบอกก่อนเพราะเมื่อกี้คุณพูดเองเนี่ย Entertainment Complex มันไม่จำเป็นต้องมีคาสิโน
ครับ
นะครับแต่รัฐบาลเป็นคนไปบังคับในกฎหมาย
ครับ
ว่า Entertainment Complex ต้องมีคาสิโนจึงจะเป็น Entertainment Complex ตามร่างกฎหมายรัฐบาลคุณจะมีสวนสนุกหรือไม่มีก็ได้คุณจะมีแหล่งช้อปปิ้งหรือไม่มีก็ได้แต่คุณต้องมีคาสิโน
ต้องมีคาสิโน
แต่คาสิโนมันจะเป็นตัวดึงดูดใช่หรือไม่ฮะให้นักท่องเที่ยว
ทีนี้ผมก็จะถามต่อนะครับว่าเขาก็บอกต่อว่าโอ้ยเราอยากได้อย่างอื่นนั่นแหละแต่ถ้าไม่มีคาสิโนเนี่ยไม่มา
อืม
ผมก็เชียงจะชี้วันนี้สองประเด็นนะ
ครับ
อย่างเมื่อวานเนี่ยผู้ที่มา จะเป็นรองเลขานายกที่มาอธิบายต่างๆเนี่ยท่านก็ยังพูดอยู่คำหนึ่งเลยบอกโอ้ยอยากให้เนี่ยคิดดูสิลูกลูกลูกท่านเนี่ยอยากจะไปดิสนีย์แลนด์อยากจะมีอะไรแบบนั้น
อืม
ทำไมดิสนีย์แลนด์มีนโยบายว่าไม่ให้มีการพนัน ในดิสนีย์รีสอร์ทไม่ให้มีการพนันบนเรือ
ครับ
cruise ของดิสนีย์
อือฮึ
แล้วทำไมเขาทำได้อะแล้วทำไมผมมาถึงเมืองไทยบอกถ้าจะมีสวนสนุกแบบนี้ต้องมีคาสิโน ทำไม แหล่งแสดงคอนเสิร์ตเยอะแยะไปหมดทั่วโลกนะ
ครับ
ที่ตอนนี้ได้รับการยอมรับว่าโอ้โหสุดยอดทั้งเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยหลายแห่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคาสิโนเลย
อือฮึ
และก็ไม่มีหลักฐานด้วยว่าถ้ามีคาสิโนแล้วตั๋วจะถูกลง ไม่มีครับ และผมก็ถามต่อว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่อยู่ในกฎหมายที่รัฐบาลทำเนี่ย
ฮะ
ไปเสนอหลายเรื่องนะเผลอๆใช้ที่ของรัฐยกเว้นกฎหมายนั่นยกเว้นกฎหมายนี้
อือฮึอือฮึ
คุณลองไปเสนอสวนสนุกนี่ผมว่าเขามานะ
ครับ
อืม
คุณจะมาอ้างว่า เขาไม่มาต้องมีคาสิโนเนี่ยไม่ใช่
อืม
ถามว่า แล้วไอ้สมมุติฐานคาสิโนเนี่ยถ้าถ้าจะได้อย่างที่บอกเนี่ยนะ
ครับ
ผมไปคำนวณตัวเลขมาแล้ว
ยังไงครับท่าน
คืออย่างนี้ตัวเลขวันนี้เข้าใจว่าหนึ่งเนี่ยวันนี้มันมีสองเวที
อือฮึ
เวทีหนึ่งเนี่ยผู้ประกอบการอะไรต่างๆรวมทั้งคนทำรายงานคือซิตี้เนี่ยมาเอง
อือฮึ
ครับ
อีกเวทีเนี่ยที่วุฒิสภา ก็บอกยอมรับว่าที่บอกว่าจะได้ประโยชน์เท่านั้นเท่านี้ก็ส่วนใหญ่ก็เอาตัวเลขจากซิตี้มา
ฮะ
รู้ไหมครับสมมุติฐานของซิตี้ที่เราจะได้เงินมหาศาลที่รัฐบาลภูมิใจคืออะไร บอกว่า จะมีคนในกทม
ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่เป็นผู้ใหญ่เข้าไปเล่น
ฮะ คนในกทมเองเหรอฮะ
ครับเฉพาะกทม อี ซี อ่ะกทม อี ซี บอกประชากรผู้ใหญ่สิบล้านคน สมมุติฐานก็คือไปเล่นห้าล้านคนปีละสามครั้งต่อคน เสียพนันครั้งละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จึงเป็นที่มาของการมีรายได้มหาศาลอย่างนี้
หึ
นะครับทีนี้ สิ่งที่ผมชี้ไว้เลยจับตาดูได้เลย
ฮะ
ถ้ารัฐบาลยังคงกฎหมายแบบที่เป็นอยู่เนี่ยเลิกพูดกันครับเพราะต้องมีเงินห้าสิบล้านในบัญชีถึงจะเข้าไปเล่น
ครับ
ครับ
แต่ผมยืนยันเลยขณะนี้เนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยต้องให้เอาตัวนี้ออก เพราะธุรกิจเขาจะอยู่ได้ในที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนักท่องเที่ยวเป็นหลักหรอกครับทุกการศึกษาเนี่ยคือคนท้องถิ่นไปเล่นประมาณ
คนใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
จริง
แล้วถ้าเอาตัวเลขตามซิตี้เนี่ยผมคำนวณแล้ววันหนึ่งต้องมีคนไทยไปเล่น สี่หมื่น กว่าคน
อืม
ทุกวัน
โอ้
เสีย คนละหมื่นบาท
คนละหมื่นถูกต้อง
เสียด้วยนะฮะต้อง
เสีย
เสียสิคือรายได้คาสิโนมันต้อง
มาเสียนะ เออ
ไม่เสียเขาจะได้
มาจากการเสียดิครับ
จะเสีย
ได้ไงล่ะ
คนก็อ่ะ
เออ
เออ ทุกคนได้ก็
แล้วผมก็เลยตั้งข้อสังเกตต่อว่า
ฮะ ฮะ
แล้วเงินที่คุณมาบอกว่าโอ้โหนี่คือการสร้างเศรษฐกิจ
อือ
คุณคิดให้ดีสิครับ เงินมาจากไหนครับ
มาจากพวกเรา
มาจากคนไทยที่ไปเสียพนัน
ถูกต้อง
แล้วถามว่าถ้าไม่มีคาสิโน
ไม่ใช่นักท่องเที่ยว ฮะ
ถ้าไม่มีคาสิโน
ครับ
เงินเหล่านี้ก็คือไปหมุนเวียนในเศรษฐกิจ
ถูกต้อง
ที่อื่นอยู่แล้ว
อือ
ยกเว้นคุณกอดไว้แล้วเตรียมมาเล่นพนันอย่างเดียว ถูกไหมครับ ถามว่าโอ้แล้วต่างชาติเป็นยังไงเมื่อกี้พูดเรื่องจีนแล้ว
ครับ
คิดหรือยังครับว่าถ้าเกิดจีนบอกว่าต่อไปนี้ ไทยมีคาสิโนโอ้โหจะเข้มงวดกวดขันไม่ให้คนจีนเข้ามา
ใช่
แล้วจะ เป็นไปได้ไหมว่าการท่องเที่ยวมันจะเพิ่มขึ้นจริง
ครับ
แล้วก็ที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าผมรู้รัฐบาลอะไรก็ต้องอ้างสิงคโปร์
แหมกำลังจะพูดเลยก็นี่ไงมีรูปแบบโมเดลประสบความสำเร็จแล้วนะครับสิงคโปร์เขาทำได้แล้วอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่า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 กัมพูชาฟิลิปปินส์อะไรอีกหลายที่เนี่ยล้มเหลวมาแล้ว
ครับ
ใช่
วันนี้ผมก็เลยต้องไปให้ข้อมูลกรรมาธิการ
อือฮึ
เกี่ยวกับสิงคโปร์ นะครับเอาสองประเด็น
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งจริงๆสิงคโปร์มีคาสิโนสองแห่ง
ครับ
อือฮึมี Marina Bay Sands อันหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่า
ใช่
ซึ่งรัฐบาลจะพูดมารีนาเบย์ตลอด อีกแห่งคือเซนโตซา
อ๋อเซนโทซาอ่ะฮะ
ซึ่งขณะนี้เนี่ย รัฐบาลทางการสิงคโปร์เนี่ยที่จะต่อใบอนุญาตให้เนี่ยตัดเวลาการต่อใบอนุญาตลงด้วยเหตุผลที่ว่าเซนโตซาไม่สามารถดึงนักท่องเที่ยวได้
ถูกต้อง ใช่
แบบที่เคยวางแผนไว้
อ๋อ
ทีนี้คุณก็คงเคยไปสิงคโปร์
ฮะ
คุณแปลกใจไหมล่ะ
ฮะ
ว่าทำไมคนไปมารีนาเบย์แต่ไม่ไปเซนโตซา
มารี
ผมกำลังจะบอกคุณว่าเอาเข้าจริงๆคนไปไม่ไปเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่ามีหรือไม่มีคาสิโนหรือเปล่า
ถูกต้อง
มารีนาเบย์มันถึงไปได้เซนโตซาถึงไปไม่ค่อยได้
มันก็ไปที่นั่นอยู่แล้ว อืม
นะครับอันที่สอง เราก็พูดกันโอ้โหบอกว่าพอสิงคโปร์มีคาสิโนเนี่ย
อืม
เลยทำให้การท่องเที่ยวเขาเติบโตไม่ได้
บูมอ้าวนำรายได้เข้าสู่ประเทศ
สิงคโปร์มีคาสิโนปีไหนครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เปิด
ครับ
อ่าสิบกว่าปี
นะครับก็
สิบ
ตีคร่าวๆสิบห้าปี
สิบห้าปี
นะครับเอาตัวเลขนักท่องเที่ยวสิงคโปร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสองคือก่อนมีคาสิโน
ครับ อ่าเทียบกับ
มาถึงตอนนี้ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เวลาเดียวกันประเทศไทยเพิ่มขึ้นสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้ว ทำไมเราถึงคิดว่าคาสิโนคือตัวกระตุ้นการท่องเที่ยว
ใช่
นะครับเดี๋ยวมาบอกผมอีกเอ้ยอย่าไปนับนักท่องเที่ยวดูการใช้จ่าย รายได้จากนักท่องเที่ยว
จริง
ต่างชาติที่ไปสิงคโปร์เทียบปีห้าสองกับปัจจุบันเพิ่มขึ้น
ครับ
สองจุดห้า เท่า
ครับ
เวลาเดียวกันของไทยเพิ่มขึ้นสี่เท่า
สี่ใช่ถูกต้อง ครับ
โอ้โห
คุณทินผมเรียนอย่างนี้
ผมก็เลยบอกว่าผมผมเอาข้อเท็จจริงมาให้ดูเพราะว่าผมเห็นการโฆษณาชวนเชื่อตอนนี้ถึงข้อดีเนี่ย
ใช่ ครับ
อ่า
ได้ดูประเด็นเหล่านี้หรือยัง
ครับ
นะครับเอาเอาประเด็นเหล่านี้หรือเปล่าเพราะผมที่ผมตอนนี้ที่ผมเรียกร้องคืออย่างน้อยรัฐบาลต้องมี การศึกษาของตัวเองมีสมมุติฐานที่โปร่งใส
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ไปเอาการศึกษาของคนที่มองในมุมว่าธุรกิจคาสิโนจะเป็นอย่างไร
ครับ
ไม่งั้นตุ่มเล่มมันก็มันก็จะมันก็จะ bias ไงต้องใช้คำนี้มันจะ
เพราะอย่างที่ผมบอกไงว่า
bias ไง
ผมผมอย่างที่ผมบอกไงว่ารายได้ที่บอกสามแสนล้านที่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 ซิตี้บอกเนี่ย
ใช่ไหมฮะ ฮะ ฮะ
ก็คือมาจากคนไทยที่ไปเล่น สี่หมื่น กว่าคน
ครับ
ต่อวันนะครับเสียกันคนละหมื่นบาทแล้วเงินเหล่านั้นผมถามว่า ถ้าไม่มีคาสิโนมันไม่ได้หมุนเวียนอยู่แล้วเหรอ
ก็เอามาใช้ เราเอามาใช้จ่ายกันไงฮะอาจารย์เจตฮะ
ใช่ครับ คือทำทำคาสิโนขนาดใหญ่แบบนั้นเนี่ยเกิดจากความสิ้นคิดทั้งสิ้นแหละ เวกัสก็สิ้นคิดมันเป็นทะเลทรายจะทำอะไรล่ะแล้วมันก็ทำสิ่งผิดกฎหมายกันเยอะแยะค้ายายิงกันตายอะไรสารพัด
ที่เวกัสอ่า
ใช่ไหมพอมันมาเริ่มทำคาสิโนรัฐก็เฮ้ยเก็บภาษีจากพวกนี้และท้ายที่สุดรัฐต้องพยายามทำให้มันละลาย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 เหลือคาสิโนน้อยที่สุดถูกไหมครับ มาเก๊าก็สิ้นคิดไม่รู้จะทำอะไรตอนนั้นอ่ะสิงคโปร์จริงๆก็สิ้นคิด ทำเรื่องมาหมดทุกเรื่องแล้วล่ะเพื่อที่จะให้คนมาก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาอีกก็เลยเอาคาสิโนมาเราไม่สิ้นคิดครับเรามีเยอะแยะแบบที่คุณพิสิทธิ์บอก อย่าไปทำแบบคนสิ้นคิดในเมื่อเรายังไม่สิ้นไร้ไม้ตอก
อืม
รัฐบาลเนี่ยคิดแบบคนสิ้นไร้ไม้ตอกเลยเกิดภาวะสิ้นคิดขึ้นมาอย่าไปทำแบบนั้น
อืมเรามีทรัพยากร มันก็บ่งบอกชัดเจนว่าอ้าวแล้วข้อดีของการมีคาสิโนกับไม่มี มันก็ดูเหมือนไม่มีมันก็ก็อยู่ได้นี่
ไม่มีเนี่ยดี
ก็มัน
ก็อยู่ได้มันก็
กว่า
มันไม่ใช่มันอ่าใช่มันไม่มีปัญหาที่เพิ่มเข้ามานะครับคือผมผมผมเนี่ยเคยใช้คำพูดนี้นะอาจจะไม่ถูกใจผมบอกถ้ามันมีคนในโลกนี้นะที่วันนี้ไม่อยากมาเมืองไทยเพียงเพราะไม่มีคาสิโนนะผมบอกว่าคนเหล่านั้นผมก็ไม่ต้อนรับอยู่แล้ว
ดีกว่าด้วยซ้ำ ดีกว่าด้วยซ้ำหรือเปล่า
อืมถูกต้อง
อืม
นี่
ใช่ไหม
คุณอภิสิทธิ์พูดสุภาพนะ ที่ผมพูดไปไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากได้นักท่องเที่ยวแย่นักท่องเที่ยวเลวนักท่องเที่ยวชั่วเหรอ